สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ladiitarntarot แล้วก็อยู่กับตาลอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมาแปลกนิดนึง คือจะไม่ได้มี topic ที่ตายตัวแต่ตาลอะจะให้ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ตั้งคำถามกับตัวเองเป็น yes or no แล้วตาลก็จะเปิดไพ่ขึ้นว่าสิ่งที่คุณถามเนี่ยมันจะได้หรือไม่ได้นะคะ ถ้าได้มันจะได้แบบภายในเท่าไหร่ แต่ถ้าไม่ได้สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกแล้วก็แนะนำคืออะไรนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 9 กองให้เลือกค่ะ ก็จะนับแบบนี้นะคะ กองที่ 1 เป็นอันนี้นะ กองที่ 2 กองที่ 3 กองที่ 4 5 6 7 8 9 หรือถ้าใครแบบเลือกไม่ได้จริงๆ ก็ลองเลือกที่เลข time stamp ด้านล่างนะคะ เอาแบบนี้ละกัน ก็โอเคทุกคนตั้งคำถามนะ แล้วก็ไปดูคำทำนายกันเลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองแรกนะคะ กองนี้จะได้ไหมอ่ะ คือสิ่งที่คุณคิดแล้วก็สิ่งที่คุณหวังนะคะ มันยังไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคุณในตอนนี้ ถ้าสิ่งที่ไพ่แนะนำก็คือมันน่าจะมีตัวเลือกอื่นที่ดีกว่านี้ ก็ลองดูค่ะ แล้วก็สิ่งที่คุณจะได้เนี่ย ตัวเลือกอื่นๆที่คุณรอคอยที่คุณหวังเนี่ย ที่มันจะดีกว่าที่คุณตั้งคำถามนะคะ มันจะเกิดขึ้นภายในแบบอีกไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้าเนี้ย มันจะเกิดขึ้นเร็วมากเหมือนกันนะ ลองดูว่าอะไรที่ไม่ใช่เลิกพยายาม แล้วก็ลองดูหนทางหรือว่าเป้าหมายใหม่ๆนะคะ บางทีสิ่งที่ใช่มันอาจจะรอคุณอยู่ข้างหน้าประมาณนี้ค่ะ ไปต่อกับคนที่เลือกกองที่2นะคะว่าสิ่งที่คุณถามเนี่ยจะสมหวังไหม Yes or no Yes สิ่งที่คุณหวังนะคะ สิ่งที่คุณตั้งคำถามเนี่ย มันจะสำเร็จไปตามนั้น แต่ในเรื่องของระยะเวลาเนี่ย มันอาจจะยังไม่ใช่ภายในที่ใจคุณกำหนดอะ คือเหมือนคุณรู้อยู่แล้วล่ะว่าสิ่งที่คุณถามเนี่ย คุณอยากได้มันประมาณเท่าไหร่ สมมุติในเดือนนี้ไหม ใน1เดือนนี้นะคะ แต่สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกอะก็คือมันได้แหละ แต่ว่าต้องรอหน่อย อาจจะไม่ใช่ระยะเวลาในใจ ต้องบางอย่างค่ะ มันต้อง take time สักหน่อยมันถึงจะดี มันจะต้องเป็นแบบ ต้องเป็น perfect timing จริงๆ อะไรแบบนี้ค่ะ ก็รอหน่อยละกัน ประมาณนี้ค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่2 โอเค เดี๋ยวไปต่อกับคนที่เลือกกองที่3นะคะ ว่าสิ่งที่คุณเลือกและก็คาดหวังเนี่ย มันจะ yes or no ไม่แน่ใจ unlikely นะคะ Within the next few months อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเดี๋ยวจะรู้ผล คือเหมือนตอนเนี้ยมันเป็นแบบ 50-50 คือสิ่งที่คุณคิดเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ บางทีมันอาจจะขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณด้วยก็ได้เหมือนกันค่ะ ประมาณว่าคุณคิดว่าอยากจะทำอันนี้ คุณคิดว่าอยากจะได้อันนี้ แต่ยังไม่ได้ลงมือทำ อะไรแบบนี้เหมือนไพ่ก็ตอบไม่ได้ขนาดนั้น มันแบบ 50-50 มันอาจจะอาศัยปัจจัยอื่นด้วยเหมือนกันนะคะ ประมาณว่า จำเป็นที่จะต้องรอการตัดสินใจจากคนอื่นด้วย ประมาณนี้ค่ะ ก็ไม่กี่เดือนข้างหน้าเดี๋ยวคุณจะได้รู้ผลนะคะ ประมาณนี้ค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่3ไปต่อกับคนที่เลือกกองที่4นะคะ ว่าสิ่งที่คุณคิดแล้วก็คาดหวังเนี่ยมีโอกาสจะสำเร็จไหม Yes or No Yes Yes นะคะ ในอนาคตอันใกล้เนี่ยแหละ เดี๋ยวสิ่งที่คุณคาดหวังแล้วก็รอคอยเนี่ยจะสำเร็จแบบที่คุณไม่คาดคิดด้วยอะ คือมันจะเหนือความคาดหมายนิดนึงประมาณว่าฉันตั้งเป้าไว้สัก3เดือน แต่ภายใน1เดือนคุณอาจจะได้รับสิ่งนั้นแล้ว ประมาณนี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกับคนที่เลือกกองที่5นะคะ ว่าสิ่งที่คุณคาดหวังเนี่ยจะ yes or no ชึบ No ไม่ได้ ในคำถามของคุณอะคือแต่ไม่รู้หรอกว่าถามถึงอะไร แต่สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือในตอนเนี้ยมันไม่ใช่เวลาจริงๆ มันไม่ใช่เวลาของคุณจริงๆอะมันจะไม่ได้นะคะ ประมาณว่า คุณอาจจะต้องวางแผนเนี้ยใหม่ ตั้งคำถามนี้ใหม่ภายใน 3 เดือนหน้า 6 เดือนข้างหน้า หรือว่าในอีก1ปีข้างหน้านะคะ เพราะถ้าเป็นเวลาที่ใช่ของคุณจริงๆอะ คุณจะได้มาแบบที่ไม่ต้องรอนาน แต่ณตอนนี้คือมันไม่ได้จริงๆอะ คุณจะโดนปฏิเสธ คุณจะโดนแบบ reject สมมุติว่าใครไปขอยื่นกู้อะไรบางอย่างนะคะ ก็จะโดนปฏิเสธกลับมา เพราะว่ามันยังไม่ใช่เวลาของคุณ ต้อง take time มากกว่านี้ ประมาณนี้ค่ะ ไปต่อกับคนที่เลือกกองที่6นะคะ ว่าสิ่งที่คุณตั้งคำถามคาดหวังเนี่ย มันจะ yes or no No ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ คือตันรู้สึกว่า ตอนเนี้ยคุณพร้อมแล้ว แต่คุณอาจจะแค่อยากรอเวลา รอก่อนได้ไหม อะไรแบบเนี้ยค่ะ คือไพ่ตอบว่าไม่ได้ ห้ามรอ ตอนนี้คุณพร้อมแล้ว ถ้าอยากจะลงมือทำอะไร ก็ลงมือเลย ห้ามรอเวลาเด็ดขาด เหมือนถ้าคุณอยากแบบตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่แค่แบบยังไม่พร้อมขอเวลาหน่อย หรืออยากยืดระยะเวลาไปอีกสักหน่อยอะไรแบบเนี้ยค่ะ ไม่ได้ห้าม คุณจะต้องมั่นใจในตัวเองมากๆ แล้วก็ลงมือทำได้เลยนะตอนนี้นะคะ อย่าปล่อยเวลาให้มันผ่านไปเฉยๆค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้ โอเค ไปต่อกับคนที่เลือกกองที่ 7 นะคะ ว่าสิ่งที่คุณคาดหวังเนี่ย จะ yes or no สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือน่าจะไม่ได้นะ สิ่งที่คุณคิดไว้เนี่ย แต่ว่า คุณจะได้ในแบบตัวเลือกอื่นๆนะคะ ลองมองหาอะไรที่แบบตัวเองสำรองไว้อะ คือคุณอาจจะสมมุตินะ ถ้าใครที่เลือกกองนี้แล้วกำลังแบบเลือกที่เรียนอยู่ เลือกที่เรียนต่ออะไรแบบเนี้ยค่ะ อันดับ 1 2 3 อะ ตัวคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณน่าจะเข้าได้กับอันดับที่ 1 น่าจะเหมาะกับคุณ แต่สิ่งที่คุณเหมาะจริงๆอะ มันอาจจะเป็นที่ 3 ที่ 4 หรือสาขาอื่นๆนะคะ ลองเลือกดูอะไรที่มันแบบเป็น new direction เป็นอะไรแบบ เป้าหมายใหม่ หนทางใหม่ ลองดูแล้วกัน แล้วสิ่งที่มันจะสำเร็จนะคะ ก็ เนี่ยแหละ ลอง คือถ้าคุณเลือกเป้าหมายใหม่ แล้วคุณเริ่มลงมือทำเลย เตรียมตัวเลย มีโอกาสที่จะได้แน่นอนค่ะ ประมาณนี้ ไปต่อกับคนที่เลือกกองที่ 8 นะคะ ว่าสิ่งที่คุณคาดหวังเนี่ยจะ yes or no Reconsider นะคะ perfect timing สิ่งที่คุณคาดหวังเนี่ย เอาจริงๆตาลรู้สึกว่ามีโอกาสที่จะได้ แต่คุณจะได้มาแบบว่ามันฟลุกนิดนึง แล้วก็การที่คุณแบบพึ่งพากำลังของตัวเองอะ มันอาจจะเป็นอะไรที่ยาก ลองขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูนะคะ คือถ้าคุณแบบนับถือใครก็ตามไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะคะ ลองขอพรดู อาจจะไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่อาจจะเป็นแบบ บรรพบุรุษที่เสียไปแล้ว แล้วคุณรู้สึกว่าเขาคือที่ยึดเหนี่ยวจิตใจคุณ อะไรแบบเนี้ย คือใช้คำว่าที่ยึดเหนี่ยวจิตใจไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบรรพบุรุษก็ตามนะคะ ลองขอพรดู ขอแล้วคุณจะได้ ขอแล้วมันจะได้ในระยะเวลาที่แบบ มันใช่อ่ะ perfect timing นะคะ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่แบบคุณจะสื่อสารหรือจะขอกับเขาเนี่ย เขาจะรู้อยู่แล้วว่าเวลาของคุณน่ะมันคือช่วงไหน แล้วเขาก็จะให้ตามนั้นนะคะ ลองขอดูแล้วกัน มีโอกาสที่จะได้ค่ะ โอเค ไปต่อกับคนที่เลือกกองที่ 9 นะคะ ว่าสิ่งที่คุณคาดหวังหรือตั้งคำถามเนี่ย มันจะ yes or no ฮึบ Yes นะคะ almost done แล้วสิ่งที่คุณคิดเนี่ย มันเหมือนจะต้อง take action เรื่อยๆ แบบ don't stop ห้ามหยุด ห้ามแบบ ห้ามเหนื่อย ห้ามท้ออะ คือพยายามไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันจะสำเร็จ สมหวัง สมเร็จอะไรล่ะ แต่รู้สึกว่าถ้าระยะเวลานะคะ ก็จะแบบนับจากเนี้ยไปอีก1ปี แล้วคุณจะได้ คือมันช้าหน่อย มันจะต้องใช้ความพยายามมากๆในการเก็บเกี่ยวสิ่งต่างๆนะคะ แต่สุดท้ายปลายทางเนี้ยกับการรอคอยแบบ1ปีเนี้ย คุณจะสมหวังแล้วมันก็จะคุ้มค่ากับการพยายามของคุณค่ะ โอเค จบกันไปแล้วนะคะ กับทั้งหมด 9 กอง ก็หวังว่าจะถูกใจนะคะ เดี๋ยวตันจะมาทำแบบนี้บ่อยๆแล้วกัน คิดว่ามันน่าจะสนุก ก็อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ตันในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ